เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน ค้างคืนกับผี กราบสวัสดีชาวสยองไดอารี่ทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องเล่า ชวนขนลุกมาเล่าสู่กันฟังครับ เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้ว ผมและเพื่อนอีกคนหนึ่ง ได้นัดแนะกัน ไปตั้งแคมป์ในป่าแห่งหนึ่ง ตั้งใจไปสังสรรค์ หลังจากที่เรียนจบกันมา ก็ถือเป็นการนัด เลี้ยงรุ่นไปกันเลยครับ เพื่อนผมพูดติดตลกขึ้นมาว่า เอ็งระวังนะเว้ย เดี๋ยวเราไปกันเอง เดี๋ยวเจอผีเข้าให้ ซึ่งผมฟังดูแล้วก็ตลกดี หาสาระไม่ได้ กับไอ้เพื่อนคนนี้จริงๆครับ ถึงวันที่จะออกเดินทาง เราใช้รถบิ๊กฟูต แบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เพื่อสะดวกในการขับขี่ ตามถนนลูกรัง ก่อนที่จะจอดทิ้งไว้ ตรงทางเข้าป่า อุปกรณ์ที่เรานำไปด้วย ก็จะมีเต็นท์ ไฟฉาย เครื่องดื่มและอาหาร ที่พอสำหรับพักหนึ่งคืน เรามีการทำเครื่องหมาย ทำสัญลักษณ์ไว้ตามต้นไม้ เพื่อเป็นจุดสังเกต ไม่ให้เดินหลงป่า เดินเข้าไปเรื่อยๆ ประมาณสองกิโลเมตร ได้ตะโกนถามผมว่า เอ้ย เอ้ยเพื่อน กูว่าเราตั้งแคมป์กันตรงนี้ไหม ถ้าเข้าไปลึกกว่านี้ มันจะหลงป่าเอานา กูว่าไปอีกหน่อย เพื่อมีลำธารไว้ล้างหน้าล้างตาว่ะ จากนั้นพวกเรา ก็เดินกันต่อไปเรื่อยๆ น่าประหลาดใจเข้าจนได้ เมื่อพวกเรา เจอเข้ากับหมู่บ้านกลางป่า อยู่กันคล้ายกระท่อม มีอยู่ไม่กี่หลังเองครับ กูว่าพวกเราพักกันตรงนี้ไหม อย่างน้อยก็มีชาวบ้านอยู่ น่าจะปลอดภัยกว่า เออ เห็นด้วยว่ะ งั้นเราเข้าไปขอเขาตั้งแคมป์ตรงนี้กันเถอะ ผมตะโกนร้องเรียก หาคนในหมู่บ้าน มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ ทันใดก็มีชายคนหนึ่ง เดินออกมาจากกระท่อม พวกเอ็งมีอะไรกันเหรอ พวกเราว่าจะขอพักที่นี่หนึ่งคืน จะได้ไหมครับ ได้สิ ตามสบาย หลังจากนั้น เราก็ตั้งแคมป์ก่อกองไฟ ชวนชายคนนั้นมานั่งดื่มด้วย เราสังสรรค์กันอย่างสนุกสนาน ทำไมบรรยากาศ มันวิเวกอย่างนี้วะ กูรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ไอ้นี่ ปากพล่อย ปากพล่อยอีกแล้ว อยู่ๆ เขาได้พูดว่า ไปนอนในกระท่อมกันเถอะ ที่นี่มีสัตว์ป่า เกรงว่าจะเป็นอันตราย พวกเราได้เข้าไปนอนบนกระท่อม หลับเป็นตาย เพราะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินป่า เมื่อใกล้รุ่งสาง ผมได้ยินเสียงกุกกุกกักกัก แต่ก็พยายามลืมตาขึ้นมาดู ว่ามันเสียงอะไร สิ่งที่ผมได้เห็นนั้น ชายคนดังกล่าว กำลังนั่งหันหลังก้มกินอะไรสักอย่าง ผมเดินเข้าไปดูใกล้ๆ จนเขาหันมาเผชิญหน้าผมอย่างจัง มือของเขากำลังกินไก่ กินเครื่องในดิบๆ ส่วนปากนั้นเต็มไปด้วยเลือด ผมรีบตะโกนเรียกเพื่อนขึ้นมาดู แต่ก็ไม่มีใครตื่น ครั้นจะวิ่งหนี ขาเจ้ากรรมก็ไม่ขยับ เขาได้ปรีเข้ามาที่ตัวผม แล้วบีบคอเขาอย่างแรง จนหายใจไม่ออก มึงบังอาจเข้ามาในถิ่นกู มึงอยากลองดีใช่ไหม สายตาอันดูลายสีดำมืดสนิท กำลังจะฆ่าผมให้ตาย มึงจงค้างอยู่ที่นี่กับกูตลอดไป ผมเกรงตัว พร้อมใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี กระชากมืออันกำยำของเขา ให้พ้นออกไป แล้วรีบตะโกนเรียกเพื่อน ให้ตื่นขึ้นมา เชื่อไหมครับว่า ผมรู้สึกตัวอีกที ผมนอนไร้เรี่ยวแรงอยู่ที่บ้านแล้ว ได้ยินก็แต่เสียง เพื่อนพูดว่า สงสัยมันจะเจออะไรเข้า ตื่นมากูเห็นมันนอนตัวสั่น ปากซีด เหมือนคนใกล้จะตายแล้ว ผมได้ทำการรักษาตัว เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ และได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งเพื่อนก็บอกกับผมว่า พวกเราเข้าไปโดยไม่ได้บอกกล่าว เจอเข้าจนได้ ตั้งแต่นั้นมา ผมและเพื่อน ก็ไม่กล้าเข้าไปในป่ากันอีกเลย เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ